เมื่อครั้งที่ท่านเสียงเหยียนถูกอาจารย์เว่ยชางถามถึง หน้าตาดั้งเดิมก่อนที่เธอจะเกิดนั้น เสียงเหยียนตอบไม่ได้ จึงเผาตำรับตำราทิ้งทั้งหมด และปลีกตัวไปแสวงหาคำตอบตามลำพังคนเดียว วันหนึ่งขณะที่ท่านกำลังกวาดพื้นอยู่นั้น ก้อนกรวดก้อนหนึ่งกระเด็นไปถูกลำไผ่เสียงดังแกลก จิตใจของท่านได้สว่างโพลงขึ้นในฉับพลัน นี้หลวงพ่อ มีความคิดเห็นยังไงครับ
มันก็เรื่องใจเนี่ยหูมันจะได้ยินใจรู้จัก กับคนเดียวกัน เสียงที่เห็นตามป๊อกคนนั้นหูมันได้ยินหูมันจะรู้จักหู ใจมันรู้จัก
แล้วมันสัมพันธ์กันไหมครับ
โอ้ มันก็ตามมันกับเสียงกับเสียงกับใจคุณเขาเขาดูใจคุณใจมันสมมติว่าที่นี่ นี่มันเสียงหูนี่ใจมันรู้จักเลยใจ หูมันสิรู้จัก มันเป็นเพียงเพียงทางเข้าทางออกนี่คือเนี่ยนะ มันเป็นประตู ใจซื่อ
ครับ
มันก็รู้จักโอ้เสียง เสียงคือใจมันรู้จักเสียงเขารู้จักใจเขาเมื่อใจมันรู้จักใจซื่อ
แต่ถ้าเผื่อไม่มีเสียงนั้นบางทีขณะนั้นเขาก็อาจจะไม่รู้ใช่ไหมครับ
มัน ก็ไม่รู้แล้วเพราะมันมันมันบ่ทันเป็นเด้มันบ่ทันรู้จักเลยบ่ทันมีอันสัมผัสกับใจเขาเลยเด้
พอมีเสียงปั๊บก็ได้สัมผัสกับใจ
มันกับกับ กับใจไปแบบ
ก็เลยรู้จักใจ
รู้จักใจตัวเองแต่คนบ่เคยรู้จักใจ
แต่ว่า ท่านเสียงเหยียนจะต้องการเจริญสตินี่จะต้องมาถึงระดับหนึ่งแล้วใช่ไหม
อันนั้นที่เราเขาบ่รู้จักบ่รู้จักคือว่า เขาพูดเรื่องใจแล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยหลวงพ่อเริ่มรู้จักแต่เขาจะพูดเรื่องใจคือเนี่ยเรื่องเจริญสตินั้นการเจริญสตินี่มันก็จะมีหลายวิธีที่เขาก็ว่าไปยังไงทุกวิธีเขาทำกันมาจนเผาตำรับตำราที่หมด มันบ่มีบ่มีวิธีที่ได้เข้าไปเบิ่งใจนี่นะ มันมีแต่เพียงว่าเป็นวัตถุภายนอกเนี่ยบัดนี้ถ้าหากว่าเรารู้จักวัตถุภายนอกพร้อม มาทำให้ผมรู้สึกตัวนี่มีพร้อม บ่ไม่ใช่ผมรู้สึกตัวอันนี้ได้ใจได้มันรู้เป็นบ่ ใจมันรู้ได้มันเรารู้สึกตัวนี่ก็ใจรู้ได้เอามาหัดตัวนี้นี่ครับ อันนี้เป็นวัตถุ ที่จับถูกมองเห็น จับถูกด้วยมือพลิกมือบนดูหูจักจับมือบนหูจักอันหูจักนั่นมันมันอันใดหูจักนั่นเขาว่าใจว่าวิญญาณมันบอก
ครับ
วิญญาณกับใจนี่อันเดียวว่าคนเดียวกันหมด
อันเดียวกัน
เนี่ยที่ทางว่าสองความได้เนี่ยว่าใจก็ว่าว่าวิญญาณก็ว่าได้แบบนี้ วิญญาณแปลว่ารู้เนี่ยใจก็แปลว่ารู้ นามก็แปลว่ารู้เห็นบ่ เนี่ย แต่ก่อนมันบ่รู้จักว่า ใจเป็นยังไงเนาะ วิญญาณเป็นยังไงเนาะรู้เป็นยังไงมันบ่รู้จักมันจะมีแต่ไปคอยเอาข้างนอกทั้งหมด นี่เอาไปข้างนอก ต่อเมื่อมีสัมผัสขึ้นมาอย่างว่า เขาก็แป๊บเดียวแล้วนะเขาก็รู้จัก อันนี้ หนังสืออันนี้ได้ยินผู้ได้จากโควิดพวกเราให้ฟังคนหนึ่งเลยเดี๋ยว ทางพระพุทธเจ้าพุทธทาสเขาเลยว่ากำลังกวดที่หินเอาไม่อย่างทิ้ง ผู้ใดเขาเอาอย่างเขาฟังคนหนึ่งเลย ว่าที่หินแก๊กมือ ตัดทะลุได้วัน มันก็เรื่องใจ
อันนี้จะคล้ายๆกับที่แมลงป่องตกใส่ขาหลวงพ่อทำนองเดียวกันไหมครับ
อันนั้นมันเป็นเรื่องหลวงพ่อนั่นอันนี้บ่เป็นเรื่องหลวงพ่ออันนี้เรื่องหลวงพ่อกับที่ว่าแม่นคือกันกันกับบ่รู้จักบ่คือกันกับบ่รู้จักเนี่ยพอ แต่ก่อนเนี่ยพอบ่รู้จักแต่ก่อนกันเนี่ยพอ พอดีมันตกที่มันเกินมีความเข้าใจขึ้นเลย แต่ก่อน
ถ้าเผื่อไม่ตกก็ยังไม่เข้าใจ
ยังบ่เข้าใจเนี่ยบ่บ่เข้าใจ มันก็อยู่นำกันหลายปีหลายชาติมาแล้วว่าแมงป่องก็เคยกัดเคยตอดอยู่กับเจ็บก็ปวดอยู่ซั่นก็บ่รู้จักเมื่อนั้นมันเป็นปรากฏมันรู้จักซื่อๆนี่ มันตกลงมันบ่บ่นี่บ่ตีงไม่อย่างนี้นะเมื่อนั้นนะมันเลยอยู่หั่นซื่อๆนี่นะ ตกลงใส่ขาเนี่ยพอเนี่ยพอนุ่งกางเกงขาสั้น นุ่งพอดีมันตกปุ๊บมันเสีย เนี่ยพอเกิดเบิ่งขึ้นแล้วลูกมันกระจายแล่นออกทางขาไม่ไปโลดซื่อๆนี่ นี่มันเกิดรู้จักเกิดโอ้มันเป็นรูปเจ้อันรูปนี่พอเขารู้จักเลยแต่ก่อน หักบ่รู้จัก รู้จักหักบ่รู้จักจังได๋จะบ่รู้จักรู้จักแต่ว่าซื่อใจมันบ่รู้จัก ใจบ่รู้จักบ่ใจมันบ่รับรู้ให้ว่าได้ไป รูปบางทีก็ไปเห็นรูปภาพว่าถ่ายรูปมันก็มีคำว่าอันก็รูปภาพเรารู้จักอยู่ รูปคำที่ก็ว่ารู้จักรูปรูปคนที่เขารู้จักว่ารูปคนกันยังพอรู้จักอยู่ หักบ่รู้จัก นี่มันมันสำคัญมันบ่รู้จักมันพอดี โอ้ยมัน เด็กคนนี้มันบ่ทันปานนี้แมงป่องก็ตกเป๊ะลงใส่ขาเนี่ย แมงงอดรู้จักว่าแมงงอดแมงป่อง
เดียวกัน
เออแมงงอดตกแต่ ตกลงมาแล้วแม่มันมูบอยู่ที่ลูกมันแล่นมันทั่วไปโดนแมงงอดมาอยู่ลูกมันอยู่นำตัว เอ๊ะ หนึ่งรู้จักรูปเขาขาก็เป็นรูปเนื้องอกก็เป็นรูปแท้เนื้อรู้จักมันเป็นรูปอันมันอันมันบ่ดีนะมันมันไม่ใจต่างหากอันมันใจดีบ่ดีอันนี้มันบ่รู้จักมีอย่างอย่างพอนึกขึ้นรู้จักโอ้ อันคนเนี่ยมันทั้งหมดเนี่ยมันบ่รู้จักเนี่ยมันใจใจคนรู้จักก็คือ มันนำมาว่าแต่จิตใจเนี่ยพอยังว่าแต่ใจเจ้าว่าก็ว่าแต่ใจก็คือ รู้จักใจแล้วก็รู้จักวิธีรู้จักวิธีทำลงมารู้จักใจนะคันบ่รู้จักใจนี่บ่รู้จักวิ
ยุนเหมินเข้าไปเรียนถามถึงความจริงจากอาจารย์มูโจวสามครั้ง แต่ก็ไม่ได้รับคำตอบ ครั้งที่สามขณะที่ท่านยุนเหมิน จะก้าวพ้นประตูห้องนั้น อาจารย์มูโจวได้ปิดประตูกระแทกใส่อย่างแรง ทำให้ขาข้างหนึ่งของท่านยุนเหมินหัก ท่านร้องขึ้นด้วยความเจ็บปวด และได้เข้าถึงเซนอย่างแจ่มแจ้งในขณะนั้น
เนี่ยพ่อเคยเปิดประตูให้อาจารย์นิวัฒน์เคยเห็นบ่ ท่านเจ้าจวงอาจารย์นิวัฒน์อ้อประตูนี่เปิดประตูออกไปนั่นเคยเห็นบ่
เคย
ก็คนเดียวกันนั่นแหละอย่างเงี้ย เมื่อมันออกไปแล้วก็รู้จักรู้ซื่อ บ่รู้จักไง คุณสารเคยเห็นคือเคยเคยจับคุณสารบ่ เคยจับคุณสารรอบรอบบางทีแล้วจับประตูเปิดประตูออกไปปุ๊บมันเคยเห็นบ่ เนี่ย เนี่ยพอบ่รู้จักแต่มันพ้นออกไปคนนั้นอย่างรู้จักเนาะเมื่ออยู่ในห้องนี่บ่รู้จักแท้ๆนี่อย่างพอ โอ้ คนเป็นพระมันอยู่ที่ต่างหากคือมันบ่แม่นรูปอันนี้เป็นอย่างใจมันเป็นเองอย่าง หลวงพ่อสอนคนมาหลวงพ่อบ่บ่เคยรู้จักวิธีที่เว้า หลวงพ่อให้แต่งกันได้ซื่อนี่ คันรู้จักประตูออกแล้วรู้จักออกลงแบบนี้ มันบ่เคยรู้จักใจนี่ซื่อนี่แต่ก่อนนะมันบ่รู้จักใจปั๊บแล้วมัน มันแวบเดียวเท่านั้นในซื่ออย่างว่าคนมันบ่คือกันเนี่ยพ่อมัน จีว่าจังได๋เนี่ยพอบ่รู้จักเนี่ยพอเดียวเนี่ยพอมันบ่ได้บ่ได้ยากจังซี่ เหตุพอดีรู้จักอันนึงปั๊บมันรู้จักทั่วถึงมันเข้าทันทีเลย เดี๋ยวมันก็จะว่าความชำนาญมันก็ ค่อยชำนาญขึ้นมาได้คือ เนี่ยพอ สอนหมู่แต่ก่อนก็จะพอก็เฮ็ดจังซั่นนะ จูงหมู่อ้อมประตูนี่ประตูอยู่หั่นมันบ่ออกมันบ่ออกเทื่อนี่นะพอได้ไปจับประตูเนี่ยพอเราไปปุ๊บเนี่ยมันก็ ขาหนึ่งเอาไว้ข้างนั้นขาหนึ่งเอาไว้ข้างก็มองมาโอ้แต่ก่อนกูอยู่มันนี่ออกมาอยู่นอกนี่มันก็ออกจากความหลุดพ้นนี่คือจิตมันหลุดพ้นมาเลยบ่เป็นส่วนตัวของคนได้หลุดพ้นจิตมันมันออกจากการที่มันขาดอย่างนั้น มันเข้าสู่สภาพมันปุ๊บ เนี่ยพอว่าเข้าสู่สภาพของมันมัน มันบ่รู้จักกันคือว่า เอาไป เอาบ่เป็น เนี่ยแม้แต่เพียงสมมุติไว้คือมันตัวจริงเนี่ยมันไผเอามาไว้บางบ่ได้เพียงแต่สมมุติ สมมุติว่ามันบ่นี้นี่กัน เออเพียงมันเป็นจังซั่น
แต่ทำไมอาจารย์มูโจจะต้องกระแทกให้ขาของลูกศิษย์หักนะครับ
บ่รู้จักอันนั้นก็ได้ <laughs> ที่มากระแทกกันท่านบ่รู้จีเช่นใดก็บ่รู้จักแล้วก็รู้ว่าจี ให้ออกไปสิบ่จีอย่างนี้มันคำพูดซื่อๆนี่มันที่สมมุติพูดที่อันนี้ก็ได้ สมมุติพูดอย่างอย่างพ่อเฮ็ดเปิดประตูจับประตูเนี่ย ดึงไว้ที่สิก่อนมันแน่ยอมมันโยกไปพังไปปั๊บมันเนี่ยออกไปปุ๊บมันสิออกไปพ้นตัวแล้วมันก็ มันก็จะเป็นคนเดียวกันนั่นบอกว่าอย่างพอว่าเข้าใจว่าจะเป็นอย่างนั้น บ่แม่นจีว่ากระแทกให้ขาหักมันควรจะไปแจ้ง ให้ขากันหักจะได้คนมันบ่แม่นที่อย่างนั้น
แล้วเป็นไปได้ไหมครับที่กระแทกให้ขาหักแล้วก็เกิดความเจ็บปวดขึ้นมาแล้วก็จะได้รู้เบิ่งใจ
อันนั้นกะจิกะจิแน่ใจพวกนี้กะจิเป็นกันได้กัน เพราะว่าตีให้มันเจ็บเนี่ยเนี่ยบ่มีที่กระแทกให้ขาตีให้มันเจ็บอันใดเจ็บจีว่าซั่นนี่ ตัวตัวคนเจ็บด้วยใจเจ็บ มันจีว่าไปจังซั่นว่าหรือจิตใจเจ็บมันจีถามไปจังซั่นว่าบ่แม่นสิแม่ผมเดียวก็จีมีหลายคนแหละเว้ากันแต่จะออกมาว่าผมเดียวคล้ายๆเนี่ยคือยังอันเฮาตีกันปั๊บนี่รูปเจ็บบ่บ่แม่นรูปเจ็บแล้วใจมันเจ็บกว่า ใจบ่หรือชีวิตหรือไหนไม่เจ็บบ่จังคนตายเนี่ยอย่างพอเคยไว้ฟังเอาไปฝังดินแล้วเอาดินกลบหน้ามันฮ้องว่าหายใจฟืดบ่เอาไปจูดไฟเนี่ยเอาไฟไปเผามันฮ้องว่าฮ้อนบ่บ่บ่ฮ้อน มันรูปเนี่ยมันบ่มีประโยชน์เนี่ยมันเป็นตุ๊กตาอันนึงมันทรงไว้ซื่อๆนี่นะ แล้วอันใจพวกนั้นมันเป็นเดี๋ยวนี้เนี่ยใจพวกมันว่า มันว่าเรื่องใจเขาจะว่าแต่เรื่องใจอย่างพ่อมันว่า เรื่องเรื่องรูปกับแม่ว่าเรื่องใจกับแม่อย่างพ่อว่า เขาจะว่าแต่เรื่องใจอันเดียวเขาจะว่ามันภาษา ภาษาที่อย่างพ่อบ่รู้จักเรื่องวัดเซนวัดเซนนี่อย่างพ่อมันบ่รู้จัก ว่าจะในความหมายวัดเซน ว่าจะในวัดเซน
เซนนี่แหละเซนก็คือญาณปัญญาครับ
นะ ถ้าตัวปัญญาแล้วก็จะว่าไปตัวจิตตัวใจตัวญาณปัญญาตัวญาณเขาไปรู้นั่นน่ะเดี๋ยวพ่อรู้จักแต่ว่าญาณเนี่ยเขาไปรู้ คือญาณเนี่ยอย่างพ่อรู้จักว่าญาณเนี่ยคือว่า เอาคนอันนั้นอันนี้ส่งไปปัญญาเขาเป็นพาหนะก็รู้จักอยู่แต่มันบ่รู้จัก เมื่อมันเป็นเรื่องญาณแต่ว่าเขาไปรู้เท่านั้นซื่อเขาไปรู้ซื่อๆนี่นะ อันใดเข้าไปรู้กับบุมันเข้าไปรู้อย่างว่าให้เวทนาทำหน้าที่ของมัน ให้สัญญาทำหน้าที่ของมันให้สังขารทำหน้าที่ให้วิญญาณทำหน้าที่ของตัวมันเองทำหน้าที่ของมันเองมันก็รู้ที่คน นี่มันไม่รู้อย่างนี้นี่เดี๋ยวคนเป็นคน จะบางคนกันอยู่ที่อย่างว่าอย่างพอที่หาวิธีว่าเรื่องคนเป็นคนในเดี๋ยวนี้ มันบ่ มันบ่มีบนที่เว้าเนี่ย คันบ่เว้าให้คนรู้จัก แล้วคนบ่รู้จักคนได้เดี๋ยวนี้เนี่ย ก็เคยถามก็เคยเคยว่าให้อาจารย์นี่ว่าถามอาจารย์ต่างๆด้วยให้ผู้ เว้าว่าคนนี่ผู้ใดบอกมาเว้า เนี่ยก็ก็ถามเรื่องมันว่าก็ว่ามันบอกกันมาก็เว้าทางสั้นเนี่ยมันบ่รู้จักมันขาดปัญญานี่เอง ขาดความเห็นแจ้งเนี่ย ยังตอบเขาบ่ได้ หลวงพ่อเนี่ยว่าขาดตัวแจ้งเนี่ยขาดปัญญา เรื่องเรื่องปัญญาก็จะว่าเนี่ยคนเนี่ยหมายถึงบุคคลผู้มีปัญญาให้ชื่อเสียงเรียงนามจึงว่าคนจึงให้รู้จักว่าคนให้ค้นหาว่าตัวคนมีอยู่นี่ว่าเท่านี้ก็จึงรู้จักว่าคน ผู้มีปัญญา
หลวงพ่อครับแล้ว เป็นไปได้ไหมครับที่อาจารย์สอนธรรมะเนี่ยจะปิดประตูกระแทกให้ลูกศิษย์ขาหักเนี่ย อย่างนั้นจะจะเป็นการโหดร้ายหรือเปล่า
นี่หลวง หลวงพ่อว่ายันโมเมนต์ มีที่เทียมปิดประตูแล้ว ในจิต ให้ให้ออกประตูนั้นในซื่อๆนี่นะหาทางออกประตูซื่อๆเนี่ยที่ เอาลูกเข้ามาที่มาตีแข้งตีขาให้ขาโอ้เดี๋ยวพอคือว่าคือที่บุมี มีที่จิต เขียนจิตตีจิตหายจิตดุจิตด่าออกประตูเนี่ยนะจิเออนั้นอาจจะเป็นแต่บ่ได้เฮ็ดทารุณเฮ็ดด้วยให้เกิดปัญญาซื่อๆเฮ็ดหาทางออกซื่อๆให้ สมมุติเอานะ มึงออกจากประตูนี่บ่ได้มึงก็ตายซะทันทีว่าแบบนั้นบางทีอาจจะต้องหาทางออกมันที่เป็นอย่างที่เนี่ย มันอาชีวาแต่คนมันอาชีวาหลายเรื่อง มันที่เข้ามาแล้วพยายามให้ตีให้ขาหักแข้งหักขาหักเจ็บปวดอย่างว่าเนี่ยพอบอกบอกคือเนี่ย บอกคือคือว่าที่ตีเล็กๆน้อยๆได้อาจจะตีได้ คืออย่างอัน ว่าเอาไม้ตีหลังเนี่ยก็มันจะว่าเวลาอันนี้ เอาไม้ตีกินน้ำตา อันนั้นอาจจะทรมานอันนั้นอาจจะเป็นได้ โมเมนต์ทรมานให้จิตอันนี้จิตแกล้งให้ให้ขาหักเนี่ยอ้าวโมเมนต์
อืม
พอเข้าใจที่โมเมนต์ มันเสียองค์ค่าได้ขาหักเลยไหมหมอ
ครับ
เอออันนี้เนี่ยพอยังบอกคือเห็นแต่ว่าที่ว่า จะให้ออกประตูคือยังเอาล็อกประตูนี่ออกไปอย่างนี้นะเนี่ย อย่างที่ว่าต้องจำได้แล้วอย่าพอว่า อย่าพอเคยเห็นจากเทือเรื่อง
หลายเทื่อแล้ว
เออหลายเทือน้ำมันไม่ต้องนั้นน่ะมันหมดความเว้าเลยได้น่ะ คนสั่งกันให้ให้จากเทือคนคนสั่น เออมันหมดหมดหมดความสอนไม่ได้หมดความสอนแล้วออกเท่านี้บ่ได้ติ มันก็มาเว้าเรื่องใจพุ่นอันนี้กันเนี่ย อันห้องนี่ก็หมายถึงเป็นวัตถุซื่อๆนี่ อันตัวคนนี่ก็หมายถึงวัตถุซื่อๆอันตัวใจมันมันได้เกี่ยวเนี่ยมันมันบ่มีความเกี่ยว อันที่ให้ขาหักตั้ง ดึงเข้ามาขานึงให้เอาออกไว้ขานึงแม่นบ่
ครับ
เออแล้วมันให้มือขาหักนึงไม่ท่านบ่มียันที่ว่าออกมาจากขานึงคือยังจะพอวาวแต่ก่อนพอดีไขประตูปั๊บเดี๋ยวเบิ่งข้างนอกข้างในมันเป็นจังไดเนี่ย อันนี้หลวงพ่อยังเข้าใจไปคือจะขัดอย่างพอวาว
ด้วยใจที่เพ่งอยู่เฉพาะแต่ทางหลุดพ้น มิยาโมโตะ มูซาชิ ได้เข้าถึงทางแห่งเซน ในขณะกุมด้ามซามูไร หมุนกายช้าๆ ในวงล้อมของศัตรู ที่มุ่งจะผลาญชีวิตท่าน ครั้นหมุนไปครบรอบวงกลม ท่านก็ได้สว่างโพลงขึ้น
อันนี้ยังอาจเติมตนกับบ่รู้จักโอ้จากความหมายอันนี้
ด้วยใจที่เพ่งอยู่
เข้าใจแล้วว่า คือคือเขาหมุนตัวเขานะ
ครับ
เขาหมุนตัวว่าเอาดาบหมุนตัวมันบอก
ครับ
ว่าเอาดาบหมุนตัวรอบตัวเขารู้จักคล้ายก็คือตัวปัญญาเขารอบตัวแล้ว คือเขารู้จักการเคลื่อนไหวปรากฏกายของกายของรูปอันนี้แล้วก็รู้จักว่าจิตใจเขามันหมุนไปอย่างนั้น จิตใจมันหมุนไปอย่างนี้มันรู้จักนะพอดีรอบตัวแล้วก็มีความสว่างโอ้เรื่องจิตใจมันเป็นอย่างนี้ก็เห็นคนนั่นนะเห็นคนเป็นคนนั่นนะ โอ้เป็นคนเรื่องที่จิตใจมันทั้งหมด แต่ว่า ผิดกันกับคนอันขาหักขนาดนี้ ผู้นี้หมายถึงว่าให้มีสติรอบตัวการเคลื่อนไหวที่นี่ ผู้นั้นแค่บอกให้ออกประตูซื้อ สองคำนี้คำเดียว
แล้วขณะที่เขากำลังต่อสู้สู้รบกับศัตรูเนี่ยนะเขารู้ธรรมะขึ้นมาได้ใช่ไหม
นะ นับก็ทำเป็นไม่ได้เพราะว่ามันมีมันมีสติด้วยคนมันมีความรู้สึกตัวด้วยคน เนื้อเขาจิตต่อสู้กับศัตรูนะจริงๆบริจิตต่อสู้กับศัตรูความโหดร้ายอยู่ในใจเขาก็บ่รู้จักมันเพียงคำพูดได้ บางทีเขาจะมีความโหดร้ายคนอื่นเกิดปฏิกิริยาขึ้นต่อสู้กับคนอื่นก็ได้บางทีเขาคิดว่าจะต่อสู้กับปฏิกิริยาเรื่องความอิจฉาริษยาจิตใจหวั่นไหวของเขาก็ได้ มันมันมันมีสองความสองแง่สองมุมในใจนี้มอง บางทีถ้าเขาก็มี ความทุกข์มาจากไหน ศัตรูมาจากไหนใครเนาะทำให้เราเดือดร้อนนี่มันบางทีเขาคิดอย่างที่ก็อาจเป็นศัตรูได้ได้นี่ บางทีจะเป็นเอาดาบฟันก็อยู่ข้างนอกก็จะเป็นศัตรูได้กันนี่แต่ถ้าเราเราไปคิดเป็นศัตรูข้างนอกด้านเดียว ก็ได้แต่ด้านเดียวถ้าเขาคิดทั้งสองมุม คิดทางด้านนอกด้านในก็เป็นการเจริญสติปัญญามันอันนั้นเอาวัตถุมาว่าซื่อ แต่ว่าความจริงเขาจะต่อสู้กับปฏิกิริยาปรากฏการณ์ของภายในจิตใจว่าที่มันปรากฏขึ้นมาก็ได้คาถาคาถาภายในกระบวนการที่มันเป็นตัวสู้ๆภายนั้น อันนั้นก็สามารถที่รู้ได้กันแต่รู้เป็นวัตถุ แต่เมื่อมาเอาตัวจริงเป็นภาย
อาจจะเป็นไปได้ไหมฮะว่าเขา เห็นศัตรูทั้งภายนอกกับภายใน
ก็เห็นได้ที่
และขณะที่เขากำลังเออ สู้รบหรือว่าตื่นตัวอยู่นั้นเนี่ยนะเขาเขาก็สามารถรู้ธรรมะขึ้นมาได้ใช่ไหม
นั่นนั่น สามสามสามารถรู้ได้กัน อันตรายเด้ อันตรายก็คือว่ามันมีอันตรายทางวัตถุภายนอกอันตรายทางวัตถุภายใน คือศึกษาเนี่ยเขาจะตัดสินว่าเป็นแต่ภายนอกอันเดียวกับโบแมนนี่นี่เขาบ่ได้เห็นคนถ้าเขาได้ลมกันว่า พูดเรื่องจิตใจหรือหรือพูดเรื่องเป็นวัตถุที่เขาได้ถามกันคือพูดเรื่องจิตใจเรื่อง เขาพูดถึงเรื่องวัตถุให้คนได้ ได้รู้จักทั้งสองแง่สองมุมแล้วก็เขาก็เป็นทั้งวัตถุทั้งจิตใจ